ที่เราสร้างไว้ มันก็ มีอายุมากขึ้นมากขึ้น นะเราก็ อาศัยอยู่อาศัยมานาน เราพยายามซ่อมแซมไปแล้ว แต่ว่าความเสื่อมนั้นมัน เป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าสังขารร่างกายนี่ก็เหมือนกับบ้านเหมือนกัน ที่พักของจิตใจ นะพระพุทธเจ้าจะตรัสว่ารูปไม่เที่ยง คือรูปร่างกายเนี่ยของมนุษย์ก็ดี ของสัตว์ก็ดี ไม่เที่ยง ตั้งแต่วันที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ มันก็มีความแก่ ความเจ็บความตายมาแล้ว นะ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมเลยเหมือนกัน มันก็ทางวิทยาศาสตร์เราก็คงทราบกันว่าเมื่อเซลล์ ถูกสร้างขึ้นมาเซลล์เก่ามันก็ ตายไปเซลล์ใหม่ก็ผลิตขึ้นมาเรื่อยๆ ทดแทน แต่ว่าเซลล์ที่ทดแทนนี้มันก็ ลดน้อยลงไปทุกที มันก็จะค่อยๆเห็นชัด นะของความแก่ความเจ็บความตาย เข้ามา งั้นบ้านที่เราอาศัยอยู่คือเรือนร่างกายเนี่ยมันก็เหมือนกับบ้านนั่นแหละนะมัน เราจะอาศัยอยู่ไปตลอดไปเลยไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จ พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยัง ต้องเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน มีโรคมีภัยเกิดขึ้น ในที่สุดหมอชีวกกุมารภัจก็รักษาไม่ได้ นะพระองค์ก็ต้องเอาร่างกายของพระองค์เนี่ยสอนธรรมะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดว่างั้นนะ เพราะว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง นะไม่เที่ยง นั้นพวกเราก็จะทราบอยู่ว่า สังขารเนี่ยมันไม่เที่ยงละ ในชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำอะไรบ้าง ถ้าคนเราเกิดมาตายแน่นอน เราจะทำอะไรไว้ในโลกนี้บ้าง เมื่อเราก่อนที่เราจะจากไป อย่างเช่นวันนี้เนี่ยพวกเราก็นัดหมายกันนะว่ามา ปฏิบัติธรรม มาฟังธรรม นะ มาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรม นะเข้าวัดเข้าซะก่อนที่เรายังมีลมหายใจ ตายไปแล้วก็เอาเราเข้าวัดนั่นก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับเราละ เราเข้าซะก่อน นะ เข้าวัดนี้เพื่อมาจะได้มาศึกษาละ ศึกษาในธรรมะ นะถึงวัยแล้ว ถึงวัยที่เราพร้อม ที่จะศึกษาร่างกายนี้มันก็เป็นครูเป็นอาจารย์ของเราได้ นะมันสอนเราได้แล้ว นะ เข่าก็ไม่เคยดี นะการนั่งก็ลำบากต่างๆนี่แหละมันก็ปรากฏให้เราเห็นชัดว่า ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา เราบังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งใดที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ เราพิจารณาดูซิว่ามันจะเป็นเราจริงๆไหม พระพุทธเจ้าถามพระปัญจวัคคีย์ว่ารูปนี้ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ร่างกายเนี่ย พระปัญจวัคคีย์ก็ตอบพร้อมเพรียงกันเลยว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ รูปนี้ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา บังคับบัญชาไม่ได้เป็นทุกข์ นะ จะหาความเป็นตัวตนได้ไหม พระปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าไม่ได้ พระเจ้าค่ะ รูปนี้ไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วยแปรปรวนไปด้วย เธอจะยึดถือว่าเป็นตัวของเราเขาได้ไหม พระปัญจวัคคีย์พิจารณาแล้วก็เห็นว่า ไม่มีตัวตนจริงๆจิตของพระปัญจวัคคีย์ก็เลยหลุดพ้นจากความยึดถือเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นะเพราะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนั่นแหละ นะเราลองพิจารณาดิ นั่นเหมือนท่านพระปัญจวัคคีย์นั่นแหละ ดูสิว่ารูปนี้มันเที่ยงไหม มันเสื่อมไหมมันเที่ยงไหมเราบังคับบัญชาได้ไหม ใจของเราต้องการไหมความแก่ความเจ็บเนี่ยทำไมมันได้ ทำไมเราบังคับบัญชาร่างกายนี้ไม่ได้เลย ร่างกายนี้กับใจเราก็ต้องเป็นคนละอย่างกันละ คนละส่วนกัน นะ เราก็ต้องเอา จิตมาพิจารณากายนี่แหละให้เห็นชัด ตามความเป็นจริง โดยเบื้องต้น จะต้องมีปัญญาก็ต้องมีจิตที่สงบ จิตจะสงบได้ก็ต้องอาศัยความดี อย่างเช่นว่าการทำบุญ นะทำใจให้เบิกบาน จิตใจประกอบไปด้วยกุศล การช่วยเหลือในสังคมก็ดี นะเป็นบุญ บุญเกิดจากการฟังธรรมบุญเกิดจากการ นั่งสมาธิรักษาศีลอันนี้ก็เป็นบุญนั่นแหละ แล้วก็ต้องพยายามละบาป ในวันมาฆบูชาพระพุทธเจ้าก็เทศว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่กระทำบาปทั้งปวง นะเมื่อเรามาถึง โอกาสเวลานี้แล้วเนี่ย นะ เราก็พิจารณาตั้งใจเลยว่า อะไรที่เป็นบาปนี่เราก็จะละนะถึงในอายุเราขนาดนี้แล้ว เราจะมีศีลห้าตลอดชีวิต สมทานเอาไว้นะ ตั้งจิตตั้งใจสมทานตั้งแต่ว่าปาณาติปาตา อาทินนาทานากามเมสุมิชาจารา มุสาวาทาสุราเมรยะ นะศีลห้าประการนี้ จะทำให้เรามีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นะถึงวัยที่เราก็ อยู่ในอีกสังคมหนึ่งแล้ว เมื่อก่อนเรามีสังคม อีกสังคมหนึ่งบางทีก็ทำได้ยาก แต่เมื่อเรามีวัยสังคมของผู้ที่ สูงอายุแล้วเช่นนี้เนี่ย ต่างคนต่างก็สมาทานศีลห้าเลย นะตั้งใจว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะมีศีลห้า จนกว่าชีวิตของเราจะหมดไปเนี่ย นะ อันนี้เรียกว่า ในวัยปลายนี้เราก็รักษาศีลได้ นะทั้ง5ข้อนี้น่าจะทำได้ ยิ่งเป็นอุบาสิกานี่น่าจะง่ายแล้วนะ ข้อสุรานี่ก็ไม่น่าจะมีนะ ในข้ออื่นนี่ก็น่าจะทำได้แล้วตั้งใจเอาวัยปลายนี่แหละ นะปัจฉิมวัยแล้ว วัยต้น ก็ผ่านไปวัยกลางก็ผ่านไปแล้วเป็นวัยปลายแล้วเนี่ย นะก็สมทาน นะศีล ของเราเลย อาตมาก็คิดพิจารณานะว่าโอ้ชีวิตของคนเรานะวันหนึ่งเนี่ย นะ ก็ต้องมีความแก่มีความเจ็บ มีความตาย แล้วเราจะเอาอะไรจากโลกนี้ไปได้บ้าง เราก็พยายามสร้างกันมาตั้งแต่ อายุน้อยๆสร้างการศึกษา ตามการงาน สร้างอาชีพสร้างฐานะ นะ สร้างบ้านสร้างเมืองสร้างลูกสร้างหลานเอาไว้แล้วแหละ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาสุดท้ายแล้ว เราก็จะเอาอะไรไปจากโลกนี้ไม่ได้ นะ โลกนี้ก็เป็นของโลกนี้ เราก็ยืมโลกนี้เข้ามาทางนั้นแหละ เห็นไหมร่างกายเนี่ยเราหายใจเข้าหายใจออกก็ต้องเอาออกซิเจน เดี๋ยวเราก็ต้องรับประทานอาหารก็ต้องเอาธาตุในโลกนี้มานะต้องดื่มน้ำ นะอาศัยความร้อน ข้างนอกก็คือความร้อนจากพลังงานต่างๆที่เรา ต้องใช้เช่นพลังงานจากพระอาทิตย์เนี่ยถ้าไม่มีความร้อนจากพระอาทิตย์ในโลกนี้เราก็อยู่ไม่ได้ นะ ร่างกายนี้ก็อยู่ไม่ได้ พอพระอาทิตย์ท่านก็มีคุณนะถ้ามองเลย มองพิจารณาถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุก็ตามมองว่า ถ้าเกิดเราไม่มีร่างกายนี้อยู่ไม่ได้เราจะพิจารณาให้รู้ธรรมเห็นธรรม ก็ไม่ได้ นะนี่อาศัยคุณ นะ ของพระอาทิตย์ที่ให้ความร้อนขึ้นมานั่นแหละพลังงานขึ้นมา เราก็พิจารณาดูได้ ให้เห็นชัดในความเป็นจริง เมื่อเราอาศัยอย่างนี้นะ อาศัยธาตุเสริมธาตุขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจะมีเราไหม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นอนิจจัง วัตถุสิ่งของก็เป็นอนิจจัง เพราะเมื่อเรามาถึงวัยนี้เนี่ย นะ วัยนี้แล้วเนี่ย ภาระหน้าที่ทั้งหลายเราก็พยายามวางลง อะไรที่เราไม่มีห่วงกังวล เราพยายามตัดแล้ว นะ อย่าไปห่วงลูกห่วงหลานห่วงการงานอะไรมากมายเลย นะ ห่วงใจของเราก่อนว่าเป็นยังไง นะเรามองไปทุกวันเวลาว่าตอนนี้ เราอายุเท่าไหร่ นะเราอายุเท่าไหร่ เราอายุกี่ปี กี่เดือน กี่วัน เราพิจารณา เราตื่นขึ้นมาก็พิจารณาว่าวันนี้เราไม่แน่อาจจะตายก็ได้ นะ เพราะว่าผู้สูงอายุนี้ก็ มันก็ประมาทไม่ได้แล้ว อาจจะตายวันนี้ก็ได้ สายนี้เช้านี้บ่ายนี้ นะ ตอนเย็นตอนค่ำตอนกลางคืนตายได้ทุกอย่างแหละ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสูงอายุนะคนหนุ่มก็เหมือนกันคนเด็กก็เหมือนกัน นะประมาทไม่ได้ เราก็ต้องพิจารณาในความแก่เรามีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมดาของโลก หลวงพ่อชาท่านเคยเทศน์ว่าคนเราเนี่ยอยากเกิด แต่ว่าไม่อยากจะตาย นะ อยากจะเกิดขึ้นมาแต่ไม่อยากตายมันมีไหม ในโลกนี้ไม่มี ถ้ามีความเกิดต้องมีความตาย เช่นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ก็พิจารณา ธรรมะเป็นของคู่กัน เมื่อมีความเกิดก็มีความตาย นะ คู่กันแหละ เพราะฉะนั้น เมื่อมีเช่นนี้แล้วไม่เกิดไม่ตายก็จะต้องมีเหมือนกัน นะถ้าไม่เกิดก็ต้องไม่ตาย ทำยังไงถึงจะไม่เกิดล่ะ อะไรที่พาเกิด ท่านหมอเอาท่านก็ค้นไปเอาวิชา ความหลงความยึดมั่นถือมั่นตัณหาความทะยานอยาก นะอุปทานความยึดถือ นะเอาวิชาตัณหาอุปทานนี่แหละมันที่ใจยังมีความยึดถืออยู่นี่ทำให้เกิด นะทำให้เกิด เกิดในภพต่างๆหรือในชาติปัจจุบันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีความเกิดก็มีภพมีชาติก็มีทุกข์ นะ มีทุกข์ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าไม่เกิด ถ้าไม่เกิดก็ไม่มีความแก่ความเจ็บความตายไม่มี นี่เพราะฉะนั้นนิพพานมีอยู่ นะพูดถึงนิพพานมีอยู่ พระพุทธเจ้าจึงค้นพบว่าถ้าไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ย นะใจจะไม่ทุกข์เลย พระพุทธเจ้าก็ค้นไปก็เลยรู้แล้วว่า จะทำอย่างนั้นได้ต้องละกิเลสตัณหา ละกิเลสตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทานไม่ให้มีในใจ อวิชชาตัณหาอุปทานจะไม่มีในใจได้ก็ค้นพบว่าต้องเดินอยู่ในมรรค คือศีลสมาธิปัญญา นะศีลสมาธิปัญญา พระเจ้าก็ค้นพบแล้วว่าต้องเดินในศีลสมาธิปัญญานี้ งั้นพระองค์ก็เลยเข้าใจในความจริงอันนี้ นะ ในศีลสมาธิปัญญา พิจารณาแล้วสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยจิตพระองค์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกแล้ว ไม่มีกิเลสตัณหาแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ก็นิพพาน ไม่ทุกข์อีกแล้ว เพราะฉะนั้นดวงจิตของเราเนี่ยในชาตินี้เนี่ยเกิดมาเห็นไหม สุขก็มีมาก ทุกข์ก็มีมากผ่านชีวิตมา แต่สุขทุกข์นั้นอยู่ที่ไหน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างนี้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้สึกสุขก็ดี ทุกข์ก็ดีก็พิจารณาได้ว่าไม่เที่ยง ไม่แน่นอนอะไรสุขก็เคยสุขมาแล้ว ทุกข์ก็ทุกข์มาแล้วมันไม่เห็นจะปีอะไรที่มันจะจีรังยั่งยืนเลย ทั้งสังขารนี้มันก็เคยเป็นเด็กมาแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวก็มาแล้ว แต่มันก็ไม่เห็นจะจีรังยั่งยืนอยู่ไปได้เลย มันก็เสื่อมไปอย่างนี้ นะเราก็ต้องพิจารณา อยู่อย่างนี้เสมอแหละอันนี้ธรรมะละนะกายนี้ก็ เป็นก้อนธรรมะละให้เราได้พิจารณาเห็นชัดๆนะถ้าใจของเราสงบจะเห็นชัดได้เลยว่า โอ้ไม่เที่ยงจริงๆวัตถุสิ่งของในโลกนี้มันก็ไม่เที่ยงจริงๆเราก็เคยมีมามากแล้ว มีชามถ้วยโถโอชามอะไรมันก็แตกมันก็บินไปมากมาย พิจารณาดูสิวัตถุสิ่งของทั้งหลายที่เราเคยรู้เคยเห็นเคยมี นะ หรือเพื่อนเรา เราเคยรู้จักกันตายไปก็มีตั้งแต่เด็ก กลางคนวัยเดียวกันตายไปก่อนก็มี นั้นเราก็จะต้องเป็นเช่นนั้นน้อมเข้ามานะไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไปได้ เราก็มาพิจารณาเช่นนี้ว่าธรรมะก็เกิดขึ้น เมื่อธรรมะเกิดขึ้นใจก็เกิดปิติเกิดความสุข นะมันจะกลับกัน ถ้าเราเห็นโลกนี้สวยงามมันก็เกิดสุขเหมือนกัน แต่ว่าสุขที่อิงกับโลก อิงกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ของโลก นะ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาแต่เมื่อเราเห็นความแก่ เห็นความเจ็บความตายเนี่ยเห็นความไม่สวยไม่งามขึ้นมาเนี่ย จิตใจจะผ่องใสจิตใจจะอิ่มเอิบด้วยธรรมะขึ้นมา นั่นเป็นวัยที่เราจะต้องมาศึกษา ปฏิบัติธรรมะแล้วนะก็จะ รู้ชัดเห็นชัดขึ้นมาโดยการละบาป ยิ่งถ้าเกิดเป็นวัยหนุ่มวัยสาวละบาปได้ตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวได้ยิ่งดีเลย นะยิ่งดีมีอานิสงส์มากทีเดียว เดินทางที่จะใกล้พระนิพพานความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมากขึ้น นะมีความสุขอย่างยิ่ง ปัจจุบันโลกเรามามีสุขบ้างมีทุกข์บ้างก็ยังดี แต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดอย่าให้จิตของเราตกต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ อะไรที่จะเป็น คุณสมบัติที่จะค้ำเอาไว้ล่ะก็คือคุณธรรมศีล5ประการ ดังที่อาตมาได้อธิบายนั่น นะ จะทำให้จิตของเรานั้นไม่ตกต่ำไปกับความเป็นมนุษย์เกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดา นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม นะเช่นนี้นั่นในเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ ทำจิตให้สงบโดยการรู้ลมหายใจเข้า กำหนดรู้ลมหายใจออกนะทำจิตให้นิ่งสงบ นะตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะขึ้นมาให้ได้เมื่อจิตเราสงบแล้วนะจะเป็นบุญ ทำบุญทำกุศล นะให้ถึงพร้อมขึ้นมานะพยายามตั้งจิต นะให้สงบ ของเราสัก พักหนึ่ง นะ แต่ในช่วงนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเรา รับพรซะก่อน รับพรเสร็จแล้วพระท่านไปรับอาหารบิณฑบาตพวกเราก็จะได้นั่งสมาธิกันต่อไป